ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ สู่ช่อง Just Jay กับเกม Summoners War Chronicles กันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเจก็ เพิ่งเห็นมานะคะว่าทาง เซิร์ฟ NA ของเรานะคะก็เพิ่งมีการอัปเดตตัวละครเข้ามาใหม่นะคะ นั่นก็คือ Magical Archer นั่นเอง ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่เพิ่งอัพหรอก มันอัพมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเนาะ เจก็เพิ่งได้เข้ามาดูนะคะ แล้วก็คิดว่าเอ้ยมันก็น่าสนใจดีนะคะ วันนี้นะคะเจก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามานั่งอ่านสกิลนะคะของ Magical Archer กันทั้ง 5 ธาตุดีกว่าเนาะว่าจะมีตัวไหนเนี่ยน่าสนใจบ้างนะคะ เพื่อนๆจะได้เอาไปเปรียบเทียบกับ DK ว่า เอ๊จะลองตั๋วไว้เปิดตัวนี้หรือว่าจะไปเปิด DK ดีหน้านะคะ เพราะว่า ทางDK เนี่ยเพิ่งเข้าเกาหลีใช่ปะส่วนตัวนักธนูก็เพิ่งเข้า NA ก็ไม่แน่นะคะ คิวถัดไปอาจจะเป็นของเราก็ได้นะมันอาจจะเข้าเซิร์ฟเราก็ได้นะคะ ในอัปเดตหน้าหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมาดูสกิลกันก่อนดีกว่าเนาะก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลย อยากเติมเกมแต่ยังไม่มีร้านประจำหรอ นี่เลย Elastic Shop เติมเกมมือถือราคาถูก ง่ายสบายกระเป๋า รวดเร็วสุดๆ แต่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะเขาอะจดทะเบียนการค้าถูกกฎหมาย ปลอดภัย การันตีไม่มี refund 100%เปิด 8 โมงถึงตี 2เลยเด้ออ้าย ก็นี่เลยนะคะสำหรับ Magical Archer ตัวแรกนะคะคาสซานดรานะคะ เป็นธาตุไฟเนาะ ซึ่งเข้ามาพร้อมกับสกิลโจมตีจุดอ่อนนะคะรู้สึกว่าเมื่อทุกตัวจะโจมตีจุดอ่อนกันหมดเลยนะคะ เป็นสกิลปู่แฟงนั่นเองนะคะ แล้วก็ มีปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังนะคะ แล้วก็มีบล็อกการปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังนั่นเองนะคะ ก็คือ เอ้ย แล้วก็มีบล็อกการปลดเอฟเฟกต์ลดพลังนั่นเองนะคะ ก็คือไม่ให้ปลดเอฟเฟกต์ลดพลังนั่นเองเนาะ แล้วก็มีบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังด้วยนะ แล้วก็มีเพิ่ม ATK Speed นั่นเอง เดี๋ยวมาดูสกิลของเขากันดีกว่านะคะสำหรับสกิลแรกเนาะ ก็ โจมตีศัตรูนะคะ แล้วก็เมื่อโจมตีจุดอ่อนมีโอกาสใช้ Double Shot นะคะ ซึ่งสกิล Damage Attack นะคะ ซึ่ง Basic Attack ของเขานะคะ ก็คือการทำ damage 85% ของ ATK นะคะ ซึ่งมีโอกาสโจมตีจุดอ่อนด้วย 25%เนาะ อัพเต็มก็ 25%เหมือนกัน แต่ว่าเป็นทำ damage 149.3%เนาะ ซึ่งไอ้ Double Shot เนี่ยก็คือโจมตีอย่างรวดเร็ว 2 ครั้งนะคะ แล้วก็เมื่อโจมตีโดนจุดอ่อนจะดูด damage บางส่วนนะ ซึ่งก็คือดูด damage 35%นั่นเองเนาะ ถ้าโจมตีจุดอ่อนนะคะ ต่อฮิตก็คือทำ damage 106.5% ของ ATK นั่นเองสำหรับโจมตีปกติ สกิลแรกของเขานะคะก็คือโจมตี 3 ครั้งด้วยลูกธนูเพลิงนะคะ แล้วก็มีแต่ละครั้งที่โจมตีมีโอกาสปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังนะคะ ซึ่งโอกาสอยู่ที่ 67% นะ แล้วก็ทำ damage 205.8% มีโอกาสโจมตีจุดอ่อนเนาะ ซึ่งไอ้โจมตีจุดอ่อนนะคะมันก็คือ คำนวณจากส่วนต่างของความแม่นยำของตนเอง และอัตราหลบหลีกของเป้าหมาย เมื่อการโจมตีจุดอ่อนทำงาน damage จะเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนความแม่นยำของตน โดยไม่สามารถติดคีก็คือคล้ายๆกับปู่แฟรงค์ของเรานั่นแหละเนาะ สกิลที่ 2 ของเขานะคะ ก็คือเป็นการยิงลูกธนูขั้นสูงสุดเนาะบล็อกการปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังนะคะ เมื่อโจมตีจุดอ่อนก็จะบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังของเป้าหมายด้วยนะคะ แล้วก็จะเพิ่ม ATK Speed ให้ตัวเองนะคะ ซึ่งไอ้ท่าสกิล2เนี่ยเขาจะทำ damage 617.4%เนาะซึ่งมีโอกาสโจมตีจุดอ่อนนะคะ แล้วก็มีบล็อกเอฟเฟกต์ลดพลัง 16 วิแล้วก็มีบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลัง 16 วิเช่นกันนะ ถ้าอัพ5นะคะ แล้วก็เมื่อโจมตีจุดอ่อนจะเพิ่ม ATK Speed ให้ตัวเองนะ ระดับ 2 นาน 16 วินั่นเอง ซึ่งระดับ 2 ก็ เท่ากับ 30% เนาะ ตรงนี้ ก็ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็มาดูกันที่สกิล Ultimate นะคะสำหรับธาตุไฟเนาะก็ไม่มีสกิลติดตัวนะคะ สกิล Ultimate ของเขานะคะ คือการยิงลูกธนูเพลิงนรกขั้นสูงสุดเนาะแล้วก็บล็อกการเปิดเอฟเฟกต์เสริมพลังนะคะ แล้วก็บล็อก เอฟเฟกต์เสริมพลังของเป้าหมาย แล้วก็เมื่อโจมตีจุดอ่อนจะเพิ่ม ATK Speed เนาะตัวนี้ก็ เน้นตีเร็วนะคะ สายธนูเนาะ ทำ damage 1,411%ของ ATK มีโอกาสโจมตีจุดอ่อนบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลัง 20 วิ มีบล็อกการเปิดเอฟเฟกต์เสริมพลัง 20 วิ มีบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลัง 20 วิ แล้วก็ถ้าโจมตีจุดอ่อนนะคะ ก็จะเพิ่ม ATK Speed เนาะระดับ 4 ด้วยกันนานๆถึง 20 วิเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ คืออยู่ไหมทุกคน ทุกคนคิดว่าไงสำหรับตัวนี้ ก็คืออยู่แต่ว่าเป็นตัวที่ อ่านแล้วก็รู้สึกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะสำหรับเจเนาะเพราะว่าเจมองว่ายังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะคะ เพราะว่าตัวอื่นก็ยังมีคล้ายๆกันอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะปั้นรูนยากมากน้อยแค่ไหนเนาะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูธาตุน้ำกันดีกว่านะคะธาตุน้ำก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนนะคะ ก็บอกว่าน่าสนใจเนาะแล้วก็เป็นตัวที่โดดเด่นในเรื่อง PVP นะคะ เพราะว่าสกิลเนี่ยค่อนข้างที่จะป่วนเนาะสำหรับเจ้าชาลอนนั่นเอง ซึ่งสำหรับเจ้าชาลอนก็มีโจมตีจุดอ่อนเหมือนกันนะคะ มีลดการฟื้นฟูเนาะมีเหม่อลอยนะ มีลด def นะคะ แล้วก็มีเพิ่ม ATK Speed นั่นเองเนาะสำหรับสกิลแรกของเขานะคะก็คือ โจมตีศัตรูนะคะทำ damage 149.3%ของ ATK แล้วก็มีโอกาสโจมตีจุดอ่อนนะคะ แล้วก็เมื่อโจมตีจุดอ่อนจะมีโอกาส 20%ที่จะใช้ Double Shot นะคะ ซึ่งไอ้ Double Shot เนี่ยก็คือเหมือนกันกับไอ้ตัวเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือโจมตีศัตรูนะคะ แล้วก็มีการ ดูด damage กลับนะคะ 35%เนาะ แล้วก็มีเพิ่มเติมมาก็คือ หากเป้าหมายมีเอฟเฟกต์ผีดิบระดับ 6 ขึ้นไปนะคะ จะบล็อกการปลดเอฟเฟกต์ลดพลังนะคะ นาน 12 วินาทีโอกาส 85 ส่วนสกิลแรกของเขานะคะ ก็มีเขียนไว้ว่าโจมตีศัตรู 3 ครั้งด้วยลูกธนูน้ำแข็งแต่ละฮิตมีโอกาสลดการฟื้นฟูเนาะ ซึ่งเป็นการทำ damage 105.8% ของ ATK แล้วก็เพิ่มเติมคือมีโอกาสโจมตีจุดอ่อนนะคะ แล้วก็ต่อฮิตของเขาเนี่ยคือโจมตี 3 ครั้งใช่ไหมต่อ 1 ฮิตคือเขาลดการฟื้นฟูด้วยนะคะ ระดับ 2 นาน 16 วินาทีนั่นเองก็ค่อนข้างปวดนะ คือฝั่งตรงข้ามฟื้นฟูไม่ได้เนาะ อารมณ์แบบว่า อะไร orbia คาถามืดอะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วก็ skill 2 ของเขานะคะ ก็คือยิงลูกธนูน้ำแข็งนรกนะคะโจมตีศัตรูทำให้เหม่อลอยเนาะ แล้วก็เมื่อโจมตีจุดอ่อนจะลด def ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการทำ damage 617.4% เนาะ แล้วก็เหม่อลอย 16 วินะคะมีโอกาส 82%นะคะ แล้วก็ถ้าโจมตีจุดอ่อนติดนะคะ ก็จะลด def ระดับ 3 เนาะ แล้วก็มีเพิ่ม ATK Speed ให้ตัวเองนั่นเอง ส่วนตรงนี้นะคะก็คือมีเป็น skill ติดตัวของตัวน้องชาลอนนะคะ ซึ่ง skill ติดตัวของเขาเนี่ยก็คือลดการฟื้นฟู เมื่อเป้าหมายนะคะมีเอฟเฟกต์ลดการฟื้นฟูเนี่ยจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์นั้นเป็นเอฟเฟกต์ผีดิบนะ ซึ่งเอฟเฟกต์ผีดิบนี่มันคือ เจคุ้นๆว่ามันเหมือนจะประมาณว่าเหมือนฮิลไม่ได้อะไรประมาณนี้แหละเดี๋ยวเจจะหาให้ดูอีกทีนึงว่ามันคำอธิบายเอฟเฟกต์มันคืออะไรนะคะ ซึ่งเจจำได้คุ้นๆว่ามันคือแบบเหมือนจะ heal ไม่ได้ ถ้า heal ส่วนหนึ่งอาจจะเปลี่ยนเป็น damage อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้เขาก็มีเขียนไว้ว่าถ้าเป็นเป้าหมายมีเหม่อลอยนะคะ ก็จะลดการฟื้นฟูที่ได้รับนั่นเองเนาะ อ้าว อย่างนี้ก็คือมันจะเปลี่ยน2ต่อปะก็คือจากเหม่อลอยเปลี่ยนเป็นลดการฟื้นฟู จากลดการฟื้นฟูเปลี่ยนเป็นผีดิบอะไรอย่างงี้ปะ skill ultimate ของเขานะคะเป็น ยิงลูกธนูน้ำแข็งนรกนะคะทำให้เหม่อลอยนะพร้อมลด def แล้วก็เพิ่ม ATK Speed ให้ตัวเองนะคะ ซึ่งทำ damage ถึง 1,411 เนาะเหม่อลอย 20 วิโอกาส 90% เลยนะ มีลด def ระดับ 5 ด้วยนะคะ แล้วก็มีเพิ่ม speed ให้ตัวเองนั่นเองเนาะประมาณนี้สำหรับธาตุน้ำนะคะ ก็ดู skill ก็ค่อนข้างที่จะป่วนใช้ได้เลยนะ CC เนาะเต็มๆเลย ก็น่าสนใจนะคะ แต่เจ๊ก็ยังมองว่า ยังแบบ เอ๊ะจะเปิดดีไหมนะถ้ามาจริงๆนะคะ ก็ ยังไม่แน่ใจเนาะสำหรับตัวนี้ แต่ก็เห็นใช้อยู่นะ ในเซิร์ฟ NA ก็เห็นใช้ใน RTA อยู่นะคะ RTA เหมือนจะเห็นอยู่ 2 ตัวก็คือมีธาตุน้ำกับธาตุมืดเนาะ เดี๋ยวมาดูธาตุ ลมเนาะ อาเดล่านะคะ มีโจมตีจุดอ่อนเหมือนกันนะคะ มีลด def มี บอกเอฟเฟกต์เสริมพลังเนาะ มีดูดเลือดแล้วก็มีคืนชีพไม่ได้นั่นเองเนาะ ซึ่งดูดเลือด อ๋อ โอเคนะสำหรับ skill แรกนะคะ ก็เป็นโจมตีจุดอ่อนเหมือนกันเนาะ ถ้าตีติดโจมตีจุดอ่อนก็มี double shot เหมือนกัน คือคล้ายๆกันนะคะ ทำ damage พอๆกันนะคะ โอเค แล้วก็ ถ้าโจมตีจุดอ่อนก็ดูด damage ส่วน skill แรกของเขานะคะ ก็คือโจมตีศัตรู3ครั้งนั่นเองแต่ละฮิตมีโอกาสโจมตีจุดอ่อน ซึ่งแต่ละฮิตทำ damage อยู่ที่ 205% เนาะ แล้วก็ต่อฮิตเนี่ยก็มีลด def ระดับ 1 ด้วยนะคะ โอกาส 67 เนาะ skill 2ของเขานะคะ เป็นการยิงธนูสายฟ้านะคะ โจมตีศัตรูและบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังนะคะ เมื่อโจมตีจุดอ่อนจะไล่ดูดเลือดให้ตัวเอง ทำ damage 617%นะคะ แล้วก็บล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลัง 16 วิ แล้วก็มีดูดเลือดระดับ 1 นาน 16 วิ ซึ่งดูดเลือดก็คือฟื้นฟู HP ตามสัดส่วนปริมาณของ damage นะคะ ก็ยิ่ง damage แรงเท่าไหร่ก็ยิ่งดูดคืนกลับเท่านั้นนะคะ ซึ่งมันเขียนไว้ว่าระดับ 1 ก็ระดับ 1 ก็คืออยู่ที่ 20% เลยนะ ไม่รู้มันทับซ้อนกันได้หรือเปล่านะเนี่ย ถ้ามันทับซ้อนกันได้นี่ โอ้โห สุดยอดนะคะ มหาปลัย ส่วน skill ติดตัวตรงนี้ก็คือเมื่อโจมตีขณะที่ตนเองมีเอฟเฟกต์ดูดเลือดอยู่ก็จะทำให้เป้าหมายคืนชีพไม่ได้ คืนชีพไม่ได้นาน 10 วินะคะ เอาไปแก้ทางพวกชอบคืนชีพทั้งหลายแหล่ ไอ้พวกชุบทั้งหลายนะคะ แล้วก็ ultimate ของเขาก็คือยิงธนูสายฟ้าขั้นสูงสุดโจมตีและบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังเนาะ เมื่อโจมตีโดนจุดอ่อนจะไล่ดูดเลือดให้ตัวเองด้วยนะคะ น่าสนใจนะ แต่ยังงงอยู่ว่าไอผีดิบเนี่ยมันคืออะไรนะ ถ้าเจจำไม่ผิดมันน่าจะประมาณแบบฮิลไม่ได้อะไรประมาณนี้แหละ ถ้าใครรู้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับ skill ผีดิบเนาะ เดี๋ยวมาดูแสงกันก่อนดีกว่า แสงชื่อน้องคริสนะคะสำหรับน้องคริสเนี่ยก็โจมตีจุดอ่อนเหมือนกันนะคะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังนะคะ มีพิษด้วยนะ มีภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีผีดิบโอ้ตัวนี้ไงมีผีดิบ อ๋อ ผีดิบมันคือ skill ของไอ้นี่นี่เอง เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังดีกว่าผีดิบนะคะ สำหรับ skill ผีดิบมันคือ HP จะไม่ฟื้นฟูนะคะ และหากได้รับการฟื้นฟู ก็จะได้รับการฟื้นฟูแค่บางส่วนนะคะ บางส่วนจะเป็น damage เนาะ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้ทับซ้อนกันได้สูงสุดถึง 10 ระดับเลยนั่นเอง อ๋อ มันคือแบบนี้นี่เอง เดี๋ยวมาดู skill แบบ Basic Attack ของเขาเนาะ ก็คือเป็นการทำโจมตีศัตรูนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะใช้ Double Shot นะคะ คล้ายๆกับ 3 ตัวแรกเลย ดูด damage นะคะ 35% เนาะ ก็ปกตินะคะอันนี้ skill ที่ 1 ของเขานะคะ ก็คือโจมตีศัตรู 3 ครั้งนะ แต่ละฮิตมีโอกาสปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังและติดพิษเนาะ ซึ่งก็คือทำ damage 205% ของ ATK นะคะ มีโอกาสโจมตีจุดอ่อน ซึ่งโจมตีจุดอ่อนก็จะขึ้นอยู่กับความแม่นยำใช่ไหม แล้วก็ต่อฮิตนะคะ มีปลดเอฟเฟกต์เสริมพลัง 1 อันนะ โอกาส 67 แล้วก็ต่อฮิตก็คือติดพิษด้วยนะ ระดับ 1 นะคะ นาน 25 วิ โอกาส 67% นั่นเอง แล้วก็มาที่ skill 2 ของเขานะคะ ก็คือการยิงลูกธนูประกายแสงเนาะ แล้วก็เมื่อโจมตีจุดอ่อนจะไล่ภูมิคุ้มกันนะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะ มีความโกงนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าภูมิคุ้มกันนานถึง 11 วิเลยนะ นี่ถ้าไล่ให้เพื่อนด้วยเนี่ยโคตรโกงนะคะ ก็คืออันนี้คือ ไล่ให้แค่ตัวเองก็ยังโอเคเข้าใจได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีเมื่อโจมตีขณะที่ตนเองมีภูมิคุ้มกันจะไล่เอฟเฟกต์ผีดิบนั่นเอง ก็คือใครที่มาตีน้องเขานะคะ ตอนที่น้องเขาเนี่ยไล่ภูมิคุ้มกันอยู่นะคะ ก็จะติดผีดิบไปนั่นเองเนาะ แล้วก็ ultimate ของเขานะคะก็คือ ยิงธนูประกายแสงขั้นสูงสุดนะคะทำ damage 1,411% เนาะมีโอกาสโจมตีจุดอ่อนแล้วก็มีภูมิคุ้มกันนาน 20 วินั่นเองนะ มากันที่ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ น้องเบโทนี่นะคะ มืดนะคะ น้องธาตุมืดนะคะ ก็มีโจมตีจุดอ่อนเหมือนกันมีใบนะคะ มีลด def มีตาบอดด้วย เอ้ยตัวนี้มีตาบอด ตาบอดคืออะไร มีเพิ่ม ATK Speed ให้ตัวเองนะ skill แรกก็คล้ายๆของเพื่อนเขานะคะ ก็คือเป็นการโจมตีปกตินะ แล้วก็มีโอกาสที่จะติด Double Shot นะคะ ซึ่ง Double Shot ก็อันนี้คือมีเพิ่มเติมมานิดหน่อยนะคะ ใน Double Shot ของตัวเบโทนี่เนาะ ก็คือ เขาจะทำ damage 127.8%นะคะ แล้วก็มีดูด damage 35%เนาะ แล้วก็เพิ่มเติมมาคือ หากเอฟเฟกต์นะ หากเป้าหมายนะคะ มีเอฟเฟกต์ตาบอดจะเหม่อลอยนะ นาน 8.5 วินาทีนะคะ โอกาส 70%เนาะ แล้วก็ถ้ามีเหม่อลอยนะคะ ก็จะใบ้ด้วยนะ แล้วก็ถ้ามีใบ้ก็จะตาบอดนั่นเอง เออวะ ไอตัวนี้มันก็ป่วนอยู่นะเนี่ย ดูสิ เหม่อลอย skill ติดตัวไม่ทำงาน ใบ้ไม่สามารถเรียกใช้ skill ที่มี cooldown ตาบอดคือโจมตีปกติไม่โดน เออ เอาซิตัวนี้รู้แล้วว่าทำไมเขาไปใส่ RTA นะคะ เพราะว่ามันป่วนนี่เอง skill หนึ่งของเขาคือแค่ skill ปกติของเขาก็คือโหดแล้วอะสำหรับตัวมืดอะ skill ปกติคือแบบโอ้โหโคตรจะ CC ตัวนี้เจ้าแม่ CC นะคะ ยิง skill หนึ่งธรรมดาก็แทบตายแล้วอะติด CC อะไรนักหนาไม่รู้มันทั้งเหม่อลอยทั้งใบ้ทั้งตาบอดนะคะ เดี๋ยวมาดู skill หนึ่งกันดีกว่า skill หนึ่งก็โจมตี 3 ครั้งเนาะแต่ละฮิตนะคะ มีโอกาสทำให้ศัตรูเป็นใบ้แล้วก็ลด def เนาะซึ่งเป็นใบ้ 4.5 วินะคะ โอกาส 52%แล้วก็ลด def นะคะ ระดับ 1 นาน 16 วิโอกาส 67%นั่นเอง ตัวนี้ skill 2นะคะ เขียนไว้ว่ายิงธนูนะคะโจมตีศัตรูและทำให้ตาบอดเนาะแล้วก็ถ้าโจมตีโดนจุดอ่อนนะคะ ก็จะเพิ่ม ATK Speed เนาะตัวนี้ทำ damage 617.4%นะคะ แล้วก็ตาบอด 11 วิโอกาส 82 เนาะซึ่งมันก็ลิงก์กับ skill แรกของเขาด้วยนะ ถ้าไปติดตาบอดปุ๊บ ก็จะเหม่อลอยด้วยนะคะ 8 วินาทีนั่นเองเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่มี skill ติดตัวนะคะ มีข้ามมาเป็น ultimate เลย ซึ่ง ultimate ก็คือยิงธนูเงาขั้นสูงนะคะทำให้ตาบอดนะ แล้วก็ถ้าโจมตีจุดอ่อนก็จะเพิ่ม ATK Speed ให้ตนเองนั่นเอง ซึ่งทำ damage ถึง 1,411%นะ แล้วก็มีตาบอดนะคะ 14 วินะ โอกาส 90%นะคะ มีเพิ่ม ATK Speed เนาะให้ตัวเองนั่นเอง เจมองว่า skill ที่เข้าตานะคะ ก็จะมีน้ำกับมืดเนาะ ลมนี่ก็เหมือนจะคือๆอยู่นะ ลมก็เหมือนจะคือๆเหมือนจะได้อยู่นะคะ เออ แต่รู้สึกว่าเจ้าพวกนี้มันไม่มี skill ที่ทำให้ตัวเองยืนนานเลยสักคนนะคะ เออ อาจจะต้องใส่ def ให้น้องด้วย เพราะว่า น้องเหมือนจะยืนไม่ไหวนะคะ เพราะไม่มี skill ที่ช่วย support ในเรื่องของ HP หรืออะไรแนวๆนี้เลยนะ มีแต่ skill CC skill ใบ skill อะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งมันคล้ายๆกับ ถ้าเทียบกันก็เหมือนกับทัตสึมากินะ ทัตสึมากิร่าง collab นะคะ ไอตัวที่ collab เป็นวันพันแมนเข้ามาเนาะตัวนั้นถือว่ามัน CC แต่ไม่รู้ว่าใช้จริงเนี่ยเขาจะยืนไหวหรือเปล่านะ แต่ว่า ตอนนี้ rune มันก็เป็น rune 6ดาวแล้วเนาะ พวกของพวกอาวุธอะไรอย่างงี้ก็อาจจะช่วยให้น้องแบบยืนได้นานขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกันกับ DK นะจะว่ายังไง DK ก็ยืนนานกว่าแน่นอนนะสำหรับ DK นะคะ แต่ว่า Magic Archer รู้สึก อาจจะทำคือมัน damage แรงก็จริง แต่ไม่รู้ว่ามันจะยืนทำ damage ได้นานแค่ไหนนะคะ บางทีอาจจะโดนทุบๆสัก 5 ทีแล้วก็ร่วงอะไรอย่างงี้ก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าจริงๆเจก็เห็นนะ อันดับหนึ่งของเจนะคะเซิร์ฟเจก็มีใช้ตัวธาตุน้ำอยู่นะ แล้วก็มีเห็นแวบๆมาเป็นตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของวันนี้ค่ะ ก็เพื่อนๆชอบตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ หรือว่าถ้าเจให้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้เช่นกันเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่ดูคลิปกันมาจนถึงตอนนี้นะยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เมื่ออื่นเมื่อเฮอเจอไอ